สวัสดีครับสวัสดีท่านเลยนะครับผมกับผม BALLZสุพรรณบุรีนะฮะเจออีกแล้วนะคลิปนี้นะครับผม ยังไงครับรถไถครับยังไงครับผมตอนนี้ก็เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ วับวับยังไงครับผม ดูเอ้าทำไมพี่แกวับอย่างนี้ผมว่าสกัดให้แทนที่จะเดินนะครับดูครับ ปั๊บโง่ละหนึ่งครับผมโอ้โห เฮ้ยจะโยนก็บอกมาตรงๆโอ้ ช่วงที่สองผมก็เคลียร์คลิปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเคลียร์คลิปไป มาครับเจอต่อครับผมเจอต่อ ผมเดินเคลียร์คลิปข้างบนนะเล่นบนเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ยังไงครับอ๋อเรียบร้อยตัวที่สอง เอ้ยทีม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร แค่2 นาทีกว่าๆโดนไป3 คิวโอ้โหเหลือเชื่ออ้าวสงสัย นี่ผมพลาดนะผมพลาดเอง เพื่อนไม่เล่นเนี่ยมาเล่นตัวนี้ได้ไหมครับไม่ได้เรียบร้อยแตกอีกแล้วครับ เดอะเซล ยังไงครับผม ผมว่าจะเดินไปช่วยบนนะ เปลี่ยนใจมาดูนี่ดีกว่า
ถอย
ดูว่าซิลจะฆ่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตัวนั้นได้หรือเปล่านะผมกำลังเดินไปครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ
Been defeated.
เรียบร้อยฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซิลแตก
Has been destroyed.
ตัวใหม่เก็บงาน เสร็จก็แตกไปอีกรอบหนึ่ง ยังไงข้างบนก็
ถอย
ชุลมุนวันกันอยู่ฮะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ต้องมาเคลียร์คลิป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แบบนี้ฮะ คือแบบ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ไฟนี้แบบเอาพูดง่ายนะ
Your tower has
ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ ป้อมเปิมก็ไม่ค่อยสนใจผมว่าเคลียร์คลิปของผมอ่ะผมเล่นกลางผมก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปบนกลางล่างเหมือนผมเป็นแท้งอ่ะ ยังไงครับตอนนี้ครับเทลโดนนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ผมมาช่วยนะ ช่วยซิล
Defeated an enemy.
อันนี้ผมไม่ได้ล้านนะผมช่วยเฉย <laughs> อันนี้ผมถอยนะ
ถอย
ปึ๊บเราแบบจิตตอนนะปึ๊บปึ๊บ วางแล้วครับหนึ่งเรียบร้อยซิลกูโดนแล้วหนึ่งนาตยาจะ ยังไงครับผมเรียบร้อย หลบแบบจิตตอน ผมก็มาเดินกับเทลต่อนะ รู้สึกว่าผมเดินกับ carry สบายใจกว่าเยอะเลย อันนี้ผมวางไวเกิน
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
มาตัดต่อ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เลนกลาง ผมเพิ่งได้ ไอ้นี่เอง ดัดเลือดนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปั๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยเลนกลางผม ตอนแรกที่ ผมไปนี่ผมไป
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลนล่างนะ ซิลตายอีกรอบหนึ่งผมก็ขึ้นมา กลาง ป้อมก็แตกพอดี
Dark Slayer has been defeated. ถอย
An ally has been defeated.
ข้างบนมีไฟนะ เทนี่แบบเหมือนแบบ คือ ยินกักอ่ะแบบว่าไอ้นี่เลยแบบ พร้อมที่จะถ่ายมาหลอดโหลดปุ๊บถ่ายทันทีอะไรประมาณนั้น
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
ว่าเคลียร์ไปครับปุ๊บ อันนี้ผมหลบลูกบอลนะ ถ้าผมไม่หลบผมก็ช่วยได้อยู่ยังไงครับมา
Enemy dominating.
โดนถ่ายอีก
Double kill. Enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอย
Your team has
ถอย
เขาทีมเขาเอามังกรกิ้งกือ
destroyed a tower.
แต่ทีมผมไม่เอาอะไรเลยเก็บแต่นี่ คลิปน้อยคลิปเล็กคลิปใหญ่ ก็หาตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช็อตนี้ยังไงครับผม
An enemy has been defeated.
มาหลอด ยังไงครับโดดอีกแล้วครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คือผมเข้าลึกไม่ได้นะ
Enemy double kill. Bloodbath.
อ้าวอันนี้ผมได้มาแบบงงๆนะ ได้คิวมาแบบงงๆ
Me.
มาหลอดบอกว่าตัวน
Ally has been
ี้เอามาทำไมไร้ประโยชน์นะฮะ ตาแรก ไม่เกิดไม่กี่นาที
enemy double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Double kill.
บึงแจกคนแรกเลย นี่ผมก็ได้คิวมา
Your team has destroyed a tower.
7 ตัวแล้วผม
ไม้ด้วย
Aced.
นี่เหรอเขาว่าตัวกาก ฝากถึง GM นะ ช่วยปรับให้มันโหดกว่านี้นิดนึง นะ
ถอย
ถึงตัวมันจะไร้ประโยชน์มันก็มีนะ ผมว่าลิเตอร์นี่ตัวนี้ไม่ค่อยไร้ประโยชน์เท่าไหร่นะมันคือแบบช่วยทีมได้แต่เข้าใจว่ามันไอ้นี่
Legendary!
ยังไงครับผม
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ครับ คือแบบ แกแบบยืนแบบเหมือนยืน
ถอย
เอาพูดง่ายอ่ะเก๊กอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เก๊กอ่ะ ทีมเขานำนะ ผม15แต้มของเขา29แต้มนะ ช็อตนี้ก็ทำไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันหาตังค์ไปก่อน
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่
An ally has been defeated.
ยังไงครับผมยังไงครับ โดนไถ ผมว่าสกัดดาวรุ่งให้ มาชมกันต่อครับผม
Legendary!
skill ultimate
An ally has
ช็อตนี้
ยังไม่
been
ผมว่าเคลียร์
พร้อม
defeated.
ไปเรื่อยๆครับ
ของข้า
ตัดมาปึ๊บ
Your tower has been destroyed.
ป้อมแตกแล้วป้อมที่2
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้ยทีม ดูครับ
จงอย่ากระพริบ
Legendary! An ally has been defeated.
ผมว่าผมต้องยืนคู่กับ carry อ่ะ
ถอย
ยืนคู่กับ carry ดีกว่า
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
ถอย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยซิล
ถอย
Infinite Slayer has been defeated. เจ้าจะ
โอ้ย เปิด ulti แต่ผมไม่ได้ใส่แทงนะไม่ ulti ไม่ได้ใช้ใส่แทง หัวเดินแบบเดินแก่ๆกังอ่ะ
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
ฝั่งเขาก็มีตัวลงเยอะอยู่นะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
แทงเขาแบบ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เทนนี่แบบยืนแบบยืนแอคอ่ะ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใย
ยืนแอคอะเทนอะ ดูครับ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ที่ข้าถักทอไว้ได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ถอย
ผมไม่เข้าลึกนะโดนถ่ายไปแล้วนะออกมาได้ ผมไม่ช่วยเพื่อนได้นะ จับมาเลยครับผมดีครับป้อมช่วย
Legendary! An ally has been defeated.
ยิง
ควบคุมของข้า
An enemy has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เขาเข้าสุดนะแต่ผมไม่สุดนะ
Enemy ultimate!
ช็อตนี้ครับ จะไปล้วงแวน โอ้โหติ๊กเกอร์มา
An enemy has been defeated.
โหเลยให้เทลเก็บงานให้กับมอลอด
Aced!
ปึ๊บเก็บ 2
Double kill!
สวยครับผมอันนี้ผมก็จะดันไปนะครับ
คิดอะไรอยู่
เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆครับผม
Your team has destroyed a tower.
มาปุ๊บผมจับแต่ผมไม่เข้าใจว่า
Ultimate!
มอทอจะกระโดดทำไมครับผม
Your team has destroyed a tower.
เสียตีฟรีไปนะ
ถอย
Legendary! An ally has been defeated.
คือเท ลไม่ยิงบ้านอ่ะไปยิง
ถอย
อะไรของเขาก็ไม่รู้
ถอย
ก็ความจริงมันต้องจบไวแล้วแหละ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
ไม่จบนะ เอา dark ต่อเลยอ่ะ
Infinite Slayer has been defeated.
ถอย
คือเทนฝั่งนู้นเขาเล่นดีนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาปุ๊บ
Legendary!
จับครับจะล้วงใครล้วง
skill ultimate
carry
An ally has been defeated. Onslaught!
ถอย
ช็อตนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นบ้านไหนแล้วได้หลายรอบแล้วนะ แต่เทล warp กลับ
มาเริ่มการแสดงกันเถอะ
ไม่เป็นไร คือแบบ เล่น carry แบบเงียกเงียกมันน่าเบื่อ
จงเป็นส่วนหนึ่งกับ
ได้จบบ้านได้หลายรอบแล้วแต่ไม่จบกัน
An ally has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
อันนี้ผมก็มาช่วยเขาอยู่ในพุ่มนะ
An enemy has been
ป๊าบเอาไง
skill
defeated.
จริงๆต้องถอยถอยถอยไม่เล่นไม่เล่นนะ
ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
เล่นกลางเรานะครับ
An ally has been defeated.
บอมแตกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
รถเคลียร์คลิปไป
Double kill.
ยังไงครับผม
กำลังไปลูกศรของฉัน
คลิปเลนกลางให้เดินไหวนะ
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ซิลนี่ก็โยนซิลนี่ก็โยนเกิน15ตัว
โจมตี
ตายนะไม่ได้ฆ่านะฆ่า1ตาย15
เลนมังกร
มาท้อนี่ฆ่าได้ 4รู้สึกจะตายเยอะพอๆกับซิวอะ
ระวังด้วย
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
แกเดินตรงๆนะอันนี้ผมว่าผมจะจับหรือผมจะจับอยู่นะ
Flicker ยังไม่พร้อม
แต่เนี่ยอันเนี้ยผมพลาดนะผมพลาดจริงๆอันนี้ผมพลาดจริงๆมันเดินมันเยอะแล้วด้วยแบบพวกเราเดินมาเยอะกันเนี่ย
เจ้าจะ ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ผมก็จะวางถึงไง แวนอยู่ในพุ่ม แวนแหลม
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ป๊าบป๊าบยังไงครับผม เรียบร้อยครับดักจับดักจับ
Legendary!
เราทำระวังนะ
An ally has been defeated.
ครับ ยังไงครับผมเรียบร้อ
An ally has been defeated.
ย
Ultimate!
เนี่ย ช็อตนี้จบได้นะ จบเลยดีกว่าครับผม เรียบร้อยครับผม ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับผม